สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2 สำนักถังเลิศภพจบแดน EP 53 จ้า มากันเลยกำลังเจ้มจนสุดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็สามารถสมัคร Membership เพื่อที่จะ
รับชมได้ก่อนใคร
รับชมก่อนใครให้เราด้วยนะจ๊ะ
หรือว่าถูกใจกด Super Thanks ได้จ้า ขอบคุณ WeTV ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับดูกันเลย
เลย
ตอนที่ 53
ว้าวมาแล้ว โอ้ใช่
วงแหวนมาแน่
บ้าเอ้ย ไปกลับคุ้มกัน ระวัง
ทำไมพวกหมาป่าถึงตามไม่เลิกนะ
หมาป่าทองคำมีเฉพาะที่จักรวรรดิเพื่อจะบรรลุมันต้องกินโลหะหายาก
อุ้ย
และบนตัววิศวกรจะมีอาวุธที่สร้างจากโลหะหายาก นานวันเข้า มนุษย์ก็กลายเป็นอาหารของหมาป่า หมาป่าสามตัวนี้เป็นราชาหมาป่า
ระดับความเสียหาย
คิดว่าจะต้องมีราชาหมาป่าพระจันทร์เงินอยู่ด้วย
หมาป่าพระจันทร์เงินคืออะไรเหรอ
หัวหน้าฝูงหมาป่าต้องเป็นตัวเมียแน่ตัวเมียจะเป็นสีเงิน เลยเรียกว่าราชาหมาป่าพระจันทร์เงิน
แต่ก็เป็นตัวนี้แล้วล่ะ รุ่นพี่จุ๋ยจือเข้ามาควบคุมอาวุธสำรวจพื้นที่หน่อย ข้าจะล่อพวกมันไปพวกท่านตีฝ่าออกไป
ล้อเล่นหรือไงเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ท่านอยู่จะทำให้ข้าพะวง มุ่งหน้าตะวันตกจะออกจากป่าได้
บางครั้งถึงหมอนี่จะกวนโมโหแต่ก็ไม่เกลียดเขา รับไปเถอะ
ดูว่าที่นี่มีอะไร
โอ้ โอ้ยมันกินเลยเหรอ
ตามข้ามาสิ
หมาป่าเขาน่ากลัวมากเลย
อยากให้ลูกเราได้ วงแหวนเพิ่มแล้วอ่ะ
อันนี้น่าจะได้นะ
ต้องดูก่อนว่าจะต่อสู้กันยืดเยื้อหรือเปล่าค่ะ
แต่เขาก็มากันเป็นฝูงอยู่นะ
จริง
มันหนักหนาอยู่นะ
พอหวีเฮาล่อฝูงหมาป่าไปแล้ว
เอาเนี่ย
มาแล้ว
บอส ลาดบอส แล้วเขาทำหมาป่าเท่จัง โอ้ย
เอออุ้ยมันคาบ
เอาไปเลย
กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลย
กัดกระสุนแตก
ว้าย
โอ๊ย
ปีกพัง
เป็นไร
ถ้าสู้เผชิญหน้ากับมันไม่ชนะ เลียนแบบ
เออ
โอ้มันรู้มันรู้
มันมีถูกทำลายพลังจิตมันน่ากลัวมาก
ว้าย
เห็นมากปิงปิง
โอ้ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย เสี่ยงมากอันตรายมาก
แบบรอบทิศอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นฝูงเลยค่ะ
จิตไม่ได้พี่เทียนมาก
พี่เทียนมาก
ตื่นคิดไม่ถึงแล้วว่าหมาป่าพระจันทร์เงินจะตัดพวกพลังจิตวีเข้าได้ ทั้งแดนเหนือและป่าซิงโตไม่เคยมีสัตว์วิญญาณที่มีความสามารถเช่นนี้เลย
อาศัยพลังตนเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งนี่เป็นก้าวหนึ่งที่ต้องผ่านไปให้ได้ในการเติบโตของเขา พลังจิตหมาป่าพระจันทร์เงินแกร่งมากทักษะก็แปลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้ ว้าย
โอ้ยเต้ยจะรอดไหมเนี่ย
มึง ต้องรอดแหละแต่ว่า วิธีไหน มันมากันแบบเป็นฝูงค่ะ กระดูกแข็ง
ต้องเรียกเบลล่าสวอนมาแล้ว
ผู้อื่นเท่าเจ้าจะต้องปลอดภัยนะ
ฝูงหมาป่าทำงานให้มีช่องโหว่หากเสียสมาธิ คงถูกมันฉีกเป็นชิ้นๆแน่ ทำไงดี ลองสู้ดู จับโจรต้องจับหัวหน้า
ถูกต้อง ลูกกระจอกก็จะต้องตามหัวหน้า
โชคชะตา การจ้องมองแห่งจิตวิญญาณ
เออ
เอาไปเลย
ผู้อาวุโสอีเอาพลังแห่งโชคชะตาของสิงห์ทองสามตามาใส่ไว้ในเนตรแห่งโชคชะตา ใช้เนตรแห่งโชคชะตาส่งพลังโจมตีจิตไปมากพอให้ข่มขู่เจ็ดวงแหวนวิญญาณ เฮ้ย
เอ้ย ว้ายทะลุ
ขิดเลยไหมอ่ะ
ขิด
แกล้งคิดหรือคิดมึงดูก่อนค่ะ
มันลุกขึ้นมาได้ค่ะทุกคน
นั่น
ไว้ตาย
ไหล
เลือด
ไหลยิ่งโกรธอีกนะนั่นน่ะ
ข้าใช้พลังไปกว่าครึ่งเพื่อสร้างการโจมตีพลังจิตแต่มันกลับต้านได้แค่เสียตาไปคู่หนึ่ง
มึง ตายห่าไม่ใช่เรียกมาทั้ง
มึงดวงจันทร์มาแล้ว
ท้องฟ้าวิปริตเลยทีนี้ พลังมันยิ่งเยอะกว่าเดิมเนี่ย โอ้ย
ทักษะที่สาม จุดอ่อนกลุ่ม
จุดอ่อนกลุ่ม
ไม่มีทางหนีออกไปจากวงล้อมนี้เลย เว้นแต่ จะตายแล้วเกิดใหม่
สู้ครับ
สู้
แดนแข็งนิรันดร์
แดนแข็งนิรันดร์
เออ
ได้ไหมอ่ะ
ต้องได้แล้ว
เอาเลย
ระเบิดน้ำแข็ง
ฟรีซแล้วบอม
โอ้ย มึงเราก็บาดเจ็บ
สะบักสะบอมอยู่นะ
อาวุธด้านซ้ายเสียหายหนัก แต่พอใช้การได้ ไม่ได้ จะทิ้งเขาไว้ไม่ได้ ผู้อื่นเฮา เจ้าตายไม่ได้นะ
หมดแรงแล้วไหมตายจริงใช่ไหมลูก
นี่ยังไม่ตายอีกเหรอ
โอ้ย ลูกหมุนก็ลุกด้วย
ตายยากนะโอกาสที่จะรอดไปแค่ตรงนี้แล้ว
หัวใจควักเลยไหมมันต้อง
กระดูกวิญญาณภายนอกกรงเล็บสถานสีทองเข้ม
ฮะ เฮ้ย
ทักษะโจมตีที่จักรพรรดิเหมันมอบให้ จักรพรรดิดีเหมันพันพิโรธ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮีย
คือไงคะ โอ้ย
โอ้ยเขี้ยว
เขี้ยวมันปักอยู่ที่อก
น้องจะกลายเป็นหมาป่า
นี้มีอาวุธวิญญาณป้องกันระดับ9อยู่นามว่าหงเฉินพิทักษ์ขอมอบให้ลูกศิษย์
โอ้ มึงแต่เคี้ยวปากกลางอกเลยนะ
มึงจะเกิดอะไรไหมเอาแล้วตกไปอีกอ้าว
จังไหนล่ะ เอาหาเพื่อนก่อน
โอ้ เจอไหม
เขาอยู่ตรงนั้น
อุ้ย
เจอไหม
ได้เจอแล้วนี่ไง
สวรรค์ทำไมเป็นแบบนี้
เคี้ยวยังไม่ได้เอาออกเลยอ่ะ
ชีพจรและอุณหภูมิลดลงรวดเร็วมากเข้าช่วยข้าเร็ว
จะเอาออก
โอ้ยเฮา เจ้าห้ามตายนะเจ้าจะตายไม่ได้
โอ้โห
จะทำยังไงกับเขี้ยวนี่ดี อยู่ใกล้หัวใจมากเลย รีบจัดการแผลอื่นก่อน ถ้าดึงเขี้ยวออกตอนนี้
เลือดไหล
เลือดคงออกมามากแน่
โอ้โห
ร่างกายเขาอุ่นขึ้นแล้ว พลังชีวิตแกร่งมากเลย
เราตายแล้วนะ
จริง
เราต้องดึงเขี้ยวออกแล้วล่ะ ถ้าหลอดเลือดอุดตันนานไปเลือดจะไม่หมุนเวียน ต่อให้ช่วยกลับมาได้
แต่ว่าเอาออกนี่เลือดกระฉูดเลยนะ นาทีชีวิตมาก
เอาเลย
มันไม่มีพิษใช่ไหม
อดทนไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว
แบบพิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขากลายเป็นครึ่งหมาป่า
เออ โอ้
โอ้ย
โอ้ยให้กัด
เออ
เขาฟื้นแล้ว โอ้ยเฮ้า
พวกท่านเองเหรอ
นอนลงก่อน ระวังจะกระเทือนแผล
พวกท่าน กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เรื่องนั้นช่างมันก่อน วงแหวนหมื่นปีนั่นใกล้จะดับแล้ว เจ้าเคยบอกว่าขาดวงแหวนสายพลังจิตไม่ใช่เหรอ
แต่ร่างกายแบบไม่พอไม่แข็งแรงอ่ะจะดูดซับไหวไหม
เลือดนักสู้มาก
อยากเห็นเลยค่ะได้ไหมเนี่ย
ให้เวลาดู
เจ้าดวงแข็งชะมัดเจ็บหนักขนาดนั้นยังฟื้นตัวกลับมาได้
หยุดนะ ห่วยห้าว
เจ้าหน้าที่ของราชวงศ์
อ้าวทำไม
เจ้าถูกสงสัยว่าทำร้ายคนของราชวงศ์ ตามเราไปดีๆอย่าได้ขัดขืน
โอ้โห นี่มันหัววีห้าวยอดนักสู้ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้ทุเรศเช่นนี้กันนะ
หวังเซาเจียที่แท้ก็ฝีมือเจ้า
แผลเวอร์ขนาดนี้
เฮ้ย
แล้วตอนเจ้าถูกลงโทษบนตัวเจ้าจะมีส่วนดีๆตรงไหนให้ข้าลงมือได้บ้างกันล่ะ
Oh my god
หวังเซาเจียอย่าให้มันมากนักนะ
ขอโทษทีนะลูกหลานราชวงศ์อยากทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อ้าว
มากไปแล้ว พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ประจับนักเรียนนะ
เงียบเลย
ข้าจะไปด้วย รุ่นพี่จีจือรุ่นพี่เคอเคอนี่เป็นเรื่องของพวกข้า ไม่จำเป็นต้องออกหน้าแทน
ฮั่วอีเฮา
เอาตัวไป
เอา
พี่จือจือ ก็จะไปพบเขา ทำยังไงดีอะ
อะไรนะหอหมิงเต๋อรักษาความสงบมาจับพวกวีห้าวไปเลย ขอรับ เพิ่งเอาตัวไปกล้ามาจับเด็กในโรงเรียนวิศวกรของข้าเชียวเหรอ
โอ้
โอ้ยเอาคนไปทรมานเหรอ
เว่ยห้าว บอกมาให้หมดว่าเจ้าทำร้ายหวังเส้าเจียสมาชิกของราชวงศ์จนบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นได้ยังไง หากกล้าเล่นลูกไม้ ก็อย่ามาโทษที่ข้าลงโทษเจ้ารุนแรง ถ้าอยากลงโทษ มีข้ออ้างตั้งเยอะ เจ้าคงไม่รู้ถึงความร้ายกาจของหน่วยเราสินะ เด็กๆเสาโลกมังกร
เกินไปค่ะอันเนี้ย โอ้ย
น่าเกลียดอ่ะ
เดือยรอบเสามังกรทั้ง 81 อันเมื่อเปิดใช้งานมันจะเจาะเข้าจุดสำคัญ 81 จุดในร่างกาย
อ๋อ
จากนั้นจะค่อยๆหมุนขึ้นลง
โอ้ตายเถอะอย่างเงี้ย
เชื่อว่าเจ้าจะต้องชอบแน่ๆ
มึงอย่าเรียกว่าเครื่องทรมานค่ะ
เครื่องฆาตกรรม
อะไรวะ
เร็ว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 
เขตพระราชวังเข้าไปได้
ลงไป
อุ้ย เอาละพศ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ้ย
จบไปแล้วเธอโอ๊ย
ตายแล้วปวดหัวแล้ว
อันเนี้ยค้างสุดๆค้างสุดๆแล้วก็บอกไปกับออมว่ามึงอันเนี้ยค้างมาก
แสนสาหัส
อันเนี้ยก็พีคมาก แต่ต้องบอกเลยว่า ลูกเราสะบักสะบอมทั้ง EP
ใช่
นึกออกไหม
ไอ้วงแหวนน่ะดูดซับหรือเปล่า
ดูดได้หรือเปล่า
ดูดได้
นึกออกไหมคือจากที่เราเคยดูมาตั้งแต่ซีซั่น1อ่ะมันต้องมีความพร้อมทางร่างกายสูงมากๆกับการที่จะต้องดูดวงแหวนสักอันหนึ่งและอันเนี้ยมันสูงมากเธอนึกออกปะ
มันก็ต้องใช้แบตเตอรี่เยอะในการที่จะแบบไปจุบข้อมูล
เออใช้พลังกายพลังใจหลายๆอย่าง
ก็คือไปดูตอนที่เพิ่งเอาเขี้ยว
เอาเขี้ยวออกแล้วก็คือสะบักสะบอมแล้วจะดูดสำเร็จไหมเธอนึกออกไหม
ก็ไม่ยอมบอก
ไม่ยอมบอก
แล้วก็ยังกลับมาเจอไอ้ราชวงศ์
ที่มาจับไปงงมาก
ราชวงศ์
อีกเครื่องนั้นน่ากลัวมาก
เครื่องสมูทตี้
เครื่องยิ่งกว่าเครื่องสมูทตี้
เครื่องปั่นแยกกากอันนั้นน่ะ
เออ เธออย่าเรียกว่าเครื่องทรมานค่ะ
เรียกเครื่องฆาตกรรม
ใครเห็นก็รู้ว่าตายอันนั้นอะ
ไม่ต้องปั่นก็คือเปิดออกมาก็คือขิดแล้ว
คือตอนแรกก็นึกว่าจะแบบว่า
ชึกชึก
อันนี้มีชึกแล้วก็หมุนอีกอ๋อ
เพื่ออะไรอะทุกคน
เธอและคืออุกอาจแบบ
ใช่
คือทำเกินมากเขาเป็นนักเรียนมาบุกจับถึงโรงเรียน
ใช่เสนอตัวว่าแบบตัวเองเป็นราชวงศ์นู่นนี่
จะทำอะไรก็ได้
จะทำอะไรก็ได้สุดอุมากทุกคนอย่างนี้มันไม่ควรจะมีนะคะ
เธอ แล้วยังไงดีทีเนี้ย แต่ว่าพอสอถือตราอะไรมาถือตราเข้ามาในเขตพระราชฐาน
fast track อะไรหรือเปล่า
fast track มาจะต้องช่วยแน่นอนเพราะว่าเธอนึกออกไหมฉันมีความรู้สึกว่าเขาจะต้อง
เป็น
มีช่วยมาช่วยเหลืออะไรสักอย่างแน่นอน
ใช่ เพราะเขาน่าจะรู้ว่า
รู้ว่าเป็นคนดีอะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
สามารถจะแบบทำอะไรตามใจ
เอออาจารย์จะต้องมี movement อะไรที่การช่วยเหลือ เพราะอาจารย์ก็รู้สึกว่าทำไมถึงกล้าเข้ามาในสุริยันจันทราได้ขนาดนี้
เขาเรียกว่าไงแบบอุกอาจมาก
มาแบบบุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงพลังอำนาจบาตรใหญ่นะคะพวก
เธอแต่ว่าอีหมาป่าเนี่ยก็คือแบบ คือถ้าเกิดสมมติได้วงแหวนมาเนี่ย จะต้องเป็นอะไรที่ support พลังจิตอะ
ใช่ถูกต้องเวลาที่มันถูกนำออกมาแบบ
เออแบบทักษะที่4ทักษะที่5อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะได้เห็นตอนนี้
ได้เห็นตอนนี้หรือเปล่า แต่ว่ามึงร่างกายแบบ
ไม่ไหว
ไม่ไหวมากอะ
หายใจ
เลือดออกหมด เลือดเยอะผ้าก๊อซหมดตลับเมื่อกี้ที่เขาปฐมพยาบาลกันน่ะ
หมดม้วนเลยค่ะพอก่อนนั่นน่ะ
จริงเธอ จะยังไงต่อก็ต้องมาร่วมลุ้นกัน
EP 54ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย